พระศิวะปราบกุมภกรรณมหาเทพแห่งการทำลาย เรื่องราวการปราบยักษ์กุมภกรรณของพระศิวะในสงครามเทพ อันเป็นการแสดงถึงอำนาจแห่งการทำลายเพื่อสร้างใหม่ และความยุติธรรมที่เหนือกว่ากำเนิดกุมภกรรณการครั้งหนึ่งเชิงเขาไกรลาสอันศักดิ์สิทธิ์ฤาษีวิศวัตผู้ทรงศีลบำเพ็ญบอย่างเคร่งครัด เพื่อหวังจะได้รับพรจากทวยเทพภรรยาของท่านคือ นางเกษินีธิดาแห่งท้าวลัสเตียน ผู้มีรูปโฉมงามและจิตใจดีงาม ทั้งสองครองรักกันด้วยความผูกพันและปรารถนาจะมีบุตรไว้สืบสกุล เวลาผ่านไปไม่นานนางเกษินีก็ตั้งครรภ์และเมื่อถึงกำหนด นางก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายรูปร่างใหญ่โตผิดมนุษย์นาผิวพรรณดำมะเมื่อม ผมหยิกขอดดวงตาดุดัน ทารกนั้นส่งเสียงคำรามกึกก้องราวฟ้าผ่า ทำให้ทั้งป่าสั่นเทือนฤาษีวิศวัตตั้งชื่อบุตรชายว่ากุมภกรรณกุมภกรรณเติบโตอย่างรวดเร็ว ด้วยอานุภาพแห่งบุญญาบารมีของบิดาและมารดา ร่างกายของเขากำยำแข็งแรงยิ่งกว่ายักษ์ตนใดๆ กำลังวังชาหาผู้ใดเทียบเทียมมิได้ เมื่ออายุได้เพียงไม่กี่ปี ก็สามารถยกภูเขาได้ทั้งลูก หรือขวางทางเดินของแม่น้ำได้ด้วยมือเปล่า กุมภกรรณมีน้องชายสองคนคือทศกัณฐ์ผู้ทะเยอทะยาน และพิเภกผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ทั้งสามพี่น้องรักใคร่กันมาก แต่ก็มีความแตกต่างกันในด้านอุปนิสัยใจคอทศกัณฐ์มักใฝ่สูง ทะเยอทะยานอยากมีอำนาจวาสนา ส่วนพิเภกนั้นชอบศึกษาธรรมะสนใจในหลักศีลธรรมคำสอน ขณะที่กุมภกรรณแม้จะมีร่างกายใหญ่โตและกำลังมหาศาล แต่กลับมีจิตใจโอบอ้อมอารีรักความสงบและไม่ชอบการเบียดเบียนผู้อื่น เมื่อกุมภกรรณเติบใหญ่ขึ้น เขามุ่งมั่นที่จะบำเพ็ญบะเพื่อขอพรจากพระพรหม เขาเดินทางไปยังป่าหิมพานต์อันลี้ลับ ตั้งมั่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และเริ่มทำการบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัด เขาอดอาหารอดนอน กลั้นลมหายใจ และสวดมนต์ภาวนาอย่างไม่ย่อท้อ เป็นเวลาหลายปีที่กุมภกรรณทนทุกข์ทรมานจากการบำเพ็ญบะ จนร่างกายซูบผอมผิวหนังเหี่ยวย่น แต่จิตใจของเขาก็ยังคงแน่วแน่มั่นคง วันหนึ่งขณะที่กุมภกรรณกำลังนั่งสมาธิอย่างลึกซึ้ง พระอินทร์จอมเทพเกิดความกังวลใจเกรงว่ากุมภกรรณจะได้รับพระวิเศษ แล้วใช้ฤทธิเดชของตนมาคุกคามสวรรค์ พระอินทร์จึงแปลงกายเป็นพระหมชราเดินทางลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อหวังจะขัดขวางการบำเพ็ญบะของกุมภกรรณพระหมชราเดินเข้าไปหากุมภกรรณและกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าดูก่อน กุมภกรรณท่านบำเพ็ญบะมานานแล้วมิเหนื่อยหน่ายหรือ การบำเพ็ญตบะนั้นเป็นการกระทำที่ยากยิ่งนัก ท่านควรพักผ่อนเสียบ้าง กุมภกรรณลืมตาขึ้นมองพระหมชราด้วยความสงสัยและตอบว่าท่านเป็นใคร เหตุใดจึงมาขัดขวางการบำเพ็ญตบะของข้าพระหมชราตอบว่าข้าเพียงแต่เป็นห่วงท่านเท่านั้น ท่านอย่าได้เข้าใจผิดเลย กุมภกรรณมิได้หลงเชื่อคำของพระหมชรา เขาสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจอันแปลกประหลาดที่แผ่ออกมาจากร่างของพระหม เขาจึงกล่าวว่าท่านจงเปิดเผยร่างที่แท้จริงออกมาเถิด เขารู้ว่าท่านมิใช่คนธรรมดา เมื่อเห็นว่าไม่อาจหลอกลวงกุมภกรรณได้อีกต่อไป พระอินทร์จึงจำต้องคืนร่างเดิมปรากฏกายในรูปของจอมเทพผู้เรืองรอง พระอินทร์กล่าวว่าดูโกยกุมภกรรณข้าคือพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่แห่งสวรรค์ ข้ามาที่นี่เพื่อเตือนท่านว่า การบำเพ็ญบะของท่านอาจนำมาซึ่งความเดือดร้อนแก่โลกทั้งสาม ท่านควรยุติการกระทำนี้เสีย กุมภกรรณตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ข้ามิได้มีเจตนาที่จะก่อความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใด ข้าเพียงแต่ต้องการขอพรจากพระพรหมเพื่อให้ข้ามีกำลังวังชามากขึ้น และสามารถปกป้องคุ้มครองพี่น้องของข้าได้ พระอินทร์กล่าวว่า หากท่านได้รับพระวิเศษ ท่านอาจถูกความทะเยอทะยานครอบงำ และกระทำการอันมีบังควรท่านควรตรึกตรองให้ดีกุมภกรรณตอบว่า ข้าเป็นผู้มีสัจวาจา ข้าจะไม่กระทำการใด ๆ ที่เป็นภัยต่อผู้อื่น ข้าขอให้ท่านจงวางใจ เมื่อเห็นว่ากุมภกรรณมีความตั้งใจแน่วแน่ พระอินทร์ก็มิอาจขัดขวางได้อีกต่อไป จึงจำต้องเสด็จกลับสู่สวรรค์ด้วยความกังวลใจ พรจากพระพรหมและความผิดพลาดณเทวสภาอันศักดิ์สิทธิ์ พระพรหมผู้สร้างโลกประทับอยู่บนบัลลังก์ทองคำ แวดล้อมด้วยเหล่าทวยเทพและสีผู้ทรงศีลทศกัณฐ์และกุมภกรรณสองยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่จากลงกาเดินทางมาเพื่อขอพรจากพระองค์ทศกัณฐ์ผู้พี่แสดงความทะเยอทะยานอย่างชัดเจน เขาต้องการอำนาจที่จะครองพิภพแต่กุมภกรรณผู้มีสติปัญญา กลับปรารถนาเพียงความอมตะ เพื่อจะได้ปกป้องวงยักษ์ไปชั่วนิรันดร์ พระพรหมทรงทราบถึงเจตนาของยักษ์ทั้งสองจึงตรัสด้วยสุญเสียงก้องกังวานทศกัณฐ์จงพรตามที่ใจปรารถนาเถิด แต่พึงระลึกเสมอว่าทุกสิ่งในโลกล้วนมีสองด้านอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งทศกัณฐ์ได้ฟังดังนั้นก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ก่อนจะเอ่ยขอพรให้ตนเองมีร่างกายเป็นอมตะ ไม่มีศาสตราวุธใดสามารถทำร้ายได้ พระพรหมประทานพรให้ตามคำขอ แต่ก็ทรงเตือนสติด้วยความเมตตา เมื่อถึงคราวกุมภกรรณบ้าง เขาก้าวไปข้างหน้าด้วยความเคารพ ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระพรหม ข้าแต่พระผู้ทรงเมตตา ข้าพระองค์มิได้ปรารถนาอำนาจใด ๆ เพียงแต่ขอให้มีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์ เพื่อจะได้คอยปกป้องวงยักษ์ให้รอดพ้นจากภัยอันตราย แต่ด้วยความประมาทเลินเล่อหรืออาจเป็นเพราะกำบังตา กุมภกรรณกลับกล่าวคำขอพระผิดพลาดไป เขากล่าวว่าข้าแต่พระองค์ ขอข้าพระองค์จงมีแต่นิสรา ทันทีที่กุมภกรรณกล่าวจบพระพรหมทรงแย้มสรวลเล็กน้อยพลางตรัสว่า เราได้ยินคำขอของเจ้าแล้วกุมภกรรณเราขอประทานพรให้เจ้าจงมีแต่นิสรา แต่ด้วยความที่เจ้าเป็นผู้มีคุณธรรม เราจะเจ้าตื่นขึ้นมาทุกๆ 1,000 ปีเพื่อให้เจ้าได้พักผ่อนและกินอาหาร กุมภกรรณตกใจอย่างมากเมื่อได้ยินดังนั้น เขารู้ตัวทันทีว่าได้กล่าวคำขอพรผิดพลาดไป เขาพยายามจะแก้ไข แต่พระพรหมได้ประทานพรไปแล้ว ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ทศกัณฐ์หัวเราะเยาะเย้ยน้องชายที่พลาดพลั้ง กุมภกรรณรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งที่ความประมาทของตนเองนำมาซึ่งผลร้าย เขาได้แต่ก้มหน้ายอมรับชะตากรรม พระพรหมทรงทราบถึงความเสียใจของกุมภกรรณจึงตรัสด้วยความเมตตาว่า กุมภกรรณเจ้าจงอย่าเสียใจไปเลย แม้ว่าเจ้าจะต้องหลับไหลเป็นเวลานาน แต่ในยามที่เจ้าตื่นขึ้นมา เจ้าจะยังคงเป็นที่พึ่งของวงยักษ์ และเจ้าจะแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและคุณธรรมที่แท้จริง หลังจากได้รับพรกุมการก็เริ่มรู้สึกง่วงงุนอย่างประหลาด เขาค่อยๆทรุดตัวลงกับพื้น และเข้าสู่ห้วงนิทราอันยาวนาน ทศกัณฐ์สั่งให้เหล่าบริวารนำกุมภกรรณไปไว้ในทลึกบนเขาหิมพานต์ เพื่อให้เขาได้หลับไหลอย่างสงบสุข การหลับไหลอันยาวนานของกุมภกรรณ กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาถึงความผิดพลาดที่เกิดจากความประมาท และเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนใช้สติปัญญาในการไตร่ตรองก่อนที่จะทำสิ่งใด สงครามระหว่างเทพและอสูร เมื่อสงครามระหว่างเทพและอสูรปะทุขึ้น ความโกลาหลแผ่ขยายไปทั่วทั้งสามโลก เทพดาทั้งหลายต่างรวมพลังกันเพื่อต่อต้านกองทัพอสูรที่นำโดยทศกัณฐ์แต่ด้วยพละกำลังและความโหดร้ายของอสูรทำให้เทพหลายองค์ต้องพ่ายแพ้และถอยร่นไปทศกัณฐ์หัวเราะเยาะด้วยความลำพองใจ มองดูเหล่าทวยเทพที่อ่อนแอตรงหน้า พวกเจ้าช่างไร้ประโยชน์ยิ่งนัก คิดหรือว่าจะสามารถต่อกรกับข้าได้ วันนี้ข้าจะทำให้สวรรค์กลายเป็นนรก แต่ถึงกระนั้น ทศกัณฐ์ก็ตระหนักดีว่าชัยชนะยังไม่แน่นอน เพราะยังมีกุมภกรรณน้องชายของตนที่หลับไหลอยู่ กุมภกรรณนั้นมีพละกำลังมหาศาลยิ่งกว่าตนเสียอีก หากกุมภกรรณตื่นขึ้นมาช่วยรบ พวกตนก็จะสามารถกวาดล้างเหล่าเทพได้อย่างง่ายดาย ทศกัณฐ์จึงสั่งให้เหล่าเสนาอำมาตย์เตรียมพิธีกรรมปลุกกุมภกรรณให้ตื่นจากนิทราอันยาวนาน พิธีกรรมเริ่มขึ้นในคืนเดือนดับ แสงจันทร์ริบหรี่ส่องลงมากระทบกับแท่นบูชาที่ประดับประดาด้วยเครื่องเซ่นมากมาย เหล่าพราหมณ์ไร่มนต์คาถาเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ควันธูปลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ทศกัณฐ์ยืนอยู่หน้าแท่นบูชา ดวงตาแดงก่ำด้วยความมุ่งมั่น เขาต้องการชัยชนะ เขาต้องการที่จะครองทั้งสามโลก กุมภกรรณจงตื่นขึ้น จงตื่นขึ้นจากนิทรา ข้าผู้เป็นพี่ชายของเจ้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า อยู่เหล่าทวยเทพกำลังรุกรานเรา จงตื่นขึ้นมาช่วยข้ากวาดล้างพวกมันเสีย ทศกัณฐ์ตะโกนก้องกังวานไปทั่วทั้งปราสาท เสียงของเขาสะเทือนไปถึงห้องบำอันมืดมิดที่กุมภกรรณหลับไหลอยู่ ในขณะเดียวกัน พระศิวะมหาเทพแห่งการทำลายล้าง ทรงเฝ้าสถานการณ์ด้วยความกังวล พระองค์ทรงทราบดีถึงภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นหากกุมภกรรณตื่นขึ้นมา พระองค์จึงเตรียมพร้อมที่จะเข้าแทรกแซงหากจำเป็น ในที่สุดพิธีกรรมก็สำเร็จกุมภกรรณค่อยๆลืมตาขึ้น ร่างกายสูงใหญ่ของเขาขยับเล็กน้อย เสียงคำรามต่ำๆดังออกมาจากลำคอของเขาดวงตาของแดงก่ำด้วยความโกรธทศกัณฐ์ เจ้าเรียกข้าทำไมเขากล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำน้องรัก ข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าเหล่าทวยเทพกำลังรุกรานเรา พวกมันต้องการที่จะยึดครองแผ่นดินของเราทศกัณฐ์ตอบด้วยน้ำเสียงร้อนรน กุมภกรรณเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพยักหน้าข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะช่วยเจ้าทันทีที่กุมภกรรณตื่นขึ้นโลกทั้งใบก็สั่นสะเทือน พลังอำนาจของเขาแผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว เหล่าอสูรต่างโห่ร้องด้วยความยินดี เมื่อเห็นกุมภกรรณออกมาจากห้องบรรทม พวกเขารู้ว่าชัยชนะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม กุมภกรรณเดินนำหน้ากองทัพอสูรมุ่งหน้าสู่สนามรบด้วยความโกรธแค้น เขาต้องการที่จะปลดปล่อยพลังอมหาศาลของเขา เขาต้องการที่จะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า เมื่อเหล่าเทพเห็นกุมภกรรณพวกเขาก็เริ่มหวาดกลัว พวกเขารู้ดีว่ากุมภกรรณเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามยิ่ง นักแต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขารวบรวมกำลังทั้งหมด เพื่อต่อต้านกุมภกรรณสงครามครั้งใหม่จึงเริ่มต้นขึ้นด้วยความดุเดือด กุมภกรรณฟาดฟันศัตรูด้วยพละกำลังมหาศาลของเขา เหล่าเทพต่างกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง อาวุธของพวกเขาไม่สามารถทำอันตรายกุมภกรรณได้เลยแม้แต่น้อย เหล่าเทวดาพยายามใช้เวทมนต์และอาวุธศักดิ์สิทธิ์เข้าต่อสู้ แต่ก็ไม่เป็นผลกุมภกรรณยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เขากวาดล้างกองทัพเทพไปทีละส่วน ความหวังของเหล่าทวยเทพเริ่มริบหรี่ลงทุกทีทีพระอินทร์ทรงกริ้วมากที่เหล่าเทพพ่ายแพ้ต่อกุมภกรรณอย่างง่ายดาย พระองค์ทรงขว้างวัชใส่กุมภกรรณเต็มแรง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกุมภกรรณได้เลยแม้แต่น้อย วัชระกระทบกับร่างของกุมภกรรณแล้วแตกสลายเป็นผุยผง กุมภกรรณหัวเราะเยาะพระอินทร์ด้วยความเย้ยหยัน เจ้าช่างอ่อนแอเสียจริงนี่หรือคือราชาแห่งทวยเทพช่างน่าสมเพช กุมภกรรณกล่าวด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย พระอินทร์ทรงกรีหนักยิ่งกว่าเดิม แต่พระองค์ก็ทรงทราบดีว่าพระองค์ไม่สามารถเอาชนะกุมภกรรณได้ พระองค์จึงถอยร่นไปเพื่อรวบรวมกำลังใหม่ ในขณะที่สงครามกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด พระพรหมได้ปรากฏกายขึ้น พระองค์ทรงเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงครามครั้งนี้ พระองค์ทรงทราบดีว่าหากสงครามยังดำเนินต่อไป โลกทั้งใบจะต้องพินาศ พระองค์จึงตัดสินใจที่จะหยุดสงครามหยุดเถิดทั้งเทพและสูร จงยุติสงครามเสียการทำลายล้างนี้จะต้องจบลง พระพรหมตรัสด้วยเสียงอันดังสนั่นหวั่นไหวเหล่าเทพและสูรต่างหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงของพระพรหม พวกเขาหันมามองพระพรหมด้วยความเคารพ แต่ในใจของพวกเขาก็ยังคงเต็มไปด้วยความโกรธแค้น สงครามระหว่างเทพและสูรยังไม่จบสิ้นลงง่ายๆ พระศิวะปรากฏกาย เสียงคำรามกึกก้องดังก้องไปทั่วสมรภูมิรามเกียรติ กองทัพวานรและยักษ์ต่างหยุดชะงัก ทุกสายตาเบนไปยังจุดเดียวกัน ท้องฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานเมฆดำม้วนตัวอย่างน่าสะพรึงกลัว ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติบ่งบอกถึงการมาถึงของมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ กุมภกรรณยืนตระหง่านกลางสนามรบ ร่างกายสูงใหญ่กำยำเต็มไปด้วยรอยแผลจากการสู้รบ ดวงตาแดงก่ำจ้องมองไปยังท้องฟ้าด้วยความสงสัย ทศกัณฐ์ผู้เป็นน้องชายยืนอยู่ข้างกายสีหน้าเต็มไปด้วยความกังวลใจ เขารู้ดีว่าการปรากฏตัวเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องปกติทันใดนั้น แสงสีขาวสว่างจ้าก็สาดส่องลงมา นนทิโคเผือกผู้เป็นพาหนะของพระศิวะ ปรากฏกายกลางอากาศร่างกายเปล่งประกายสีทองร่ำ พระศิวะประทับอยู่บนหลังนนที พระวรกายสีนิล สวมเครื่องทรงอันศักดิ์สิทธิ์พระพักตร์สงบนิ่งแต่เปี่ยมไปด้วยอำนาจ ดวงเนตรที่สามบนหน้าผากเปล่งประกายเจิดจ้า เหล่าเทพและสูรต่างคุกเข่าลงด้วยความเคารพยำเกรง บารมีของพระศิวะแผ่ซ่านไปทั่วทุกสารทิศ แม้แต่กุมภกรรณผู้แข็งแกร่งยังต้องลดทิฐิลงเล็กน้อย ทศกัณฐ์พยายามรวบรวมสติ เขาเงยหน้าขึ้นมองพระศิวะด้วยความไม่พอใจ เหตุใดท่านจึงปรากฏกายที่นี่ นี่คือสงครามระหว่างเรากับมนุษย์ ท่านไม่มีสิทธิ์เข้ามายุ่งเกี่ยวพระศิวะไม่ตอบโต้ ทรงยกพระหัตถ์ขวาขึ้นห้ามปรามมิให้สกันกล่าววาจาใดๆอีก กุมภกรรณมองพี่ชายด้วยสายตาตำหนิ เขารู้ดีว่าการทายพระศิวะไม่ใช่เรื่องฉลาดท่านพี่ โปรดสงบสติอารมณ์เถิด เขากล่าวเสียงเบาทศกัณฐ์กัดฟันกรอด แต่ก็ยอมสงบปากสงบคำลง พระศิวะทอดพระเนตรลงมายังกุมภกรรณ ดวงเนตรที่สามเปล่งประกายความเมตตาปนความเฉียบขาดกุมภกรรณ เจ้าเป็นนักรบผู้กล้าหาญแต่เจ้ากำลังลงผิด ทศกัณฐ์น้องชายของเจ้ากระทำผิดมหันต์การลักพาตัวนางสีดาเป็นการกระทำที่ไร้เกียรติ และนำมาซึ่งความเดือดร้อนแก่สามโลกจงยุติสงครามนี้เสียเถิด กุมภกรรณก้มศีรษะลงเล็กน้อย พระองค์ทราบดีว่าทศกัณฐ์กระทำผิด แต่ข้าพระองค์มีหน้าที่ต้องปกป้องแผ่นดินของตน แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต ความภักดีของเจ้าเป็นที่น่าชื่นชม แต่ความภักดีที่ผิดทางก็ไม่ต่างอะไรจากการทำลาย พระศิวะตรัสเสียงดังก้องข้าจะให้โอกาสเจ้า หากเจ้ายอมถอนทัพและคืนนางสีดาให้พระราม ข้าจะรับประกันว่าทศกัณฐ์จะได้รับการอภัยโทษ กุมภกรรณเงยหน้าขึ้นมองพระศิวะด้วยความลังเลใจ เขาไม่ต้องการทรยศพี่ชาย แต่เขาก็ไม่อยากเห็นแผ่นดินล่มสลายไปมากกว่านี้ทศกัณฐ์มองกุมภกรรณด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้าคิดจะทรยศข้าหรือกุมภกรรณพระศิวะยกพระหัตถ์ขึ้นอีกครั้ง สั่งให้ทศกัณฐ์เงียบเสียงลงทศกัณฐ์เจ้าจงฟังให้ดี เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะออกคำสั่งใดๆในที่แห่งนี้ เจ้าเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายทั้งหมด พระศิวะหันกลับมามองกุมภกรรณอีกครั้ง จงตัดสินใจกุมภกรรณ อนาคตของแผ่นดินลงกาอยู่ในมือเจ้ากุมภกรรณหลับตาลงครู่หนึ่ง ก่อนจะลืมตาขึ้นด้วยแววตาที่แน่วแน่ข้าพระองค์ขอปฏิเสธข้อเสนอของท่าน ข้าพระองค์จะสู้จนถึงที่สุดเพื่อปกป้องแผ่นดินของข้าพระองค์ พระศิวะถอนพระหายใจเล็กน้อย ข้าได้ให้โอกาสเจ้าแล้ว แต่เจ้ากลับเลือกที่จะเดินในเส้นทางแห่งความพินาศ พระองค์ทรงยกตรีศูลขึ้นตรีศูลเปล่งแสงสีแดงฉาน พลังอำนาจมหาศาลแผ่ออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว กุมภกรรณเตรียมพร้อมรับมือ เขาคว้าค้อนยักษ์ขึ้นมาแกว่งไปมาด้วยความฮึกเหิม ข้าพระองค์จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ท่านมหาเทพ ทั้งสองเผชิญหน้ากัน ท่ามกลางความเงียบงัน ทุกสายตาจับจ้องไปยังการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้น พระศิวะพุ่งเข้าหากุมภกรรณด้วยความเร็วสูง ตรีศูลฟาดฟันลงมาอย่างรวดเร็ว กุมภกรรณยกค้อนขึ้นป้องกัน เสียงปะทะดังสนั่นหวั่นไหว แรงสั่นสะเทือนทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน กุมภกรรณถูกแรงปะทะกระแทกถอยหลังไปหลายก้าว พระศิวะไม่ปล่อยให้กุมภกรรณตั้งตัวได้ ทรงโจมตีอย่างต่อเนื่อง ตรีศูลพุ่งแทงเข้าใส่จุดสำคัญต่างๆบนร่างกายของกุมภกรรณ กุมภกรรณพยายามตอบโต้ แต่ความเร็วและพลังของพระศิวะนั้นเหนือกว่ามาก ในที่สุดตรีศูลก็พุ่งเข้าเสียบกลางอกของกุมภกรรณ ร่างกายของกุมภกรรณแข็งทื่อดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ เขาพยายามเงยหน้าขึ้นมองพระศิวะเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะทรุดกายลงสู่พื้นดิน สิ้นใจตายอย่างน่าอนาถ พระศิวะลดตรีศูลลง มองร่างของกุมภกรรณด้วยความเวทนานักรบผู้กล้าหาญ เจ้าได้เลือกเส้นทางของเจ้าเอง พระศิวะทรงหายวับไปจากสมรภูมิ ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและความโศกเศร้า การสิ้นชีพของกุมภกรรณเป็นการสิ้นสุดของบทบาทสำคัญในสงครามครั้งนี้ และเป็นการเตือนใจถึงผลของการกระทำที่ผิดพลาด การปราบกุมภกรรณ ณ สมรภูมิอันกว้างใหญ่ไร้ซึ่งความสงบ มีเพียงเสียงคำรามกึกก้องของยักษ์กุมภกรรณผู้มีร่างกายกำยำล่ำสันดุจขุนเขา และเสียงปะทะของอาวุธที่ดังก้องไปทั่วสารทิศ กองทัพของทศกัณฐ์กำลังเพลี่ยงพล้ำอย่างหนัก ต่อพานุภาพของพระศิวะ มหาเทพแห่งการทำลายล้าง ผู้ซึ่งมาพร้อมกับตรีศูลอันทรงพลัง แสงสีทองอร่ามแผ่ซ่านออกจากพระวรกายของพระศิวะ ราวกับจะเผาผลาญทุกสิ่งให้มอดไหม้กุมภกรรณคำรามลั่น พุ่งเข้าใส่พระศิวะด้วยความโกรธเกรี้ยว หวังจะบดยีเทพองค์นี้ให้แหลกคำมือเจ้าเทพจงรับพลังแห่งข้าไป กุมภกรรณตวาดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ทศกัณฐ์ยืนมองอยู่บนรถม้าด้วยใจระส่ำระสาย เขาไม่เคยเห็นกุมภกรรณโกรธเกรี้ยวถึงเพียงนี้มาก่อน แต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังรู้สึกถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระศิวะที่แผ่ออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน พระศิวะยืนหยัดอย่างมั่นคงดวงเนตรทั้งสามเบิกกว้าง จ้องมองกุมภกรรณที่พุ่งเข้ามาด้วยความเยือกเย็น ตรีศูลในพระหัตถ์ส่องประกายเจิดจ้าราวกับพร้อมที่จะปลิดชีพทุกสิ่ง พระพรหมเฝ้ามองการต่อสู้อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าด้วยความเป็นห่วง เขาหวังว่าการทำลายล้างในครั้งนี้ จะนำมาซึ่งความสงบสุขและการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ กุมภกรรณเงื้อกระบองเหล็กขนาดใหญ่ ฟาดลงมายังพระศิวะอย่างเต็มแรง เสียงปะทะดังกึกก้องราวกับฟ้าผ่า แผ่นดินสั่นสะเทือนราวกับจะแยกออกจากกัน พระศิวะยกตรีศูลขึ้นรับกระบองเหล็กของกุมภกรรณได้อย่างง่ายดาย พลันเกิดประกายไฟลุกโชนพร้อมกับเสียงแตกหักดังสนั่น กระบองเหล็กของกุมภกรรณแตกเป็นเสียงเสียง กุมภกรรณตกตะลึง เขาไม่เคยคิดว่าจะมีผู้ใดสามารถรับพลังของตนเองได้ง่ายดายเช่นนี้ พระศิวะทรงพลังอำนาจเหนือกว่าที่เขาเคยคาดคิดไว้มากนัก แต่ถึงกระนั้น กุมภกรรณก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาคำรามลั่นพุ่งเข้าใส่พระศิวะอีกครั้ง พร้อมกับปล่อยพลังเวทมนต์ออกมาอย่างเต็มที่ สายฟ้าฟาดลงมาจากท้องฟ้า อุกกาบาตพุ่งเข้าใส่พระศิวะอย่างไม่หยุดหย่อน พระศิวะทรงยกตรีศูลขึ้นกวัดแกว่งไปมาอย่างรวดเร็ว สร้างเกราะป้องกันจากพลังเวทมนต์ของกุมภกรรณ สายฟ้าและอุกกาบาตถูกทำลายลงก่อนที่จะเข้าใกล้พระวรกายของพระศิวะได้ พระศิวะก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มุ่งตรงไปยังกุมภกรรณด้วยความเด็ดเดี่ยว ตรีศูลในพระหัตถ์ส่องประกายเจิดจ้ามากขึ้นเรื่อยราวกับจะบอกว่า เวลาแห่งการพิพากษาได้มาถึงแล้ว กุมภกรรณเริ่มรู้สึกหวาดหวั่น เขาไม่เคยรู้สึกถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาก่อน แต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้ต่อไป เขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ เขาต้องปกป้องเกียรติยศของตนเองและวงตระกูล พระศิวะหยุดอยู่ตรงหน้ากุมภกรรณ ดวงเนตรทั้งสามจ้องมองไปยังกุมภกรรณด้วยความเมตตา แต่ก็แฝงไปด้วยความเด็ดขาดกุมภกรรณ เจ้าเป็นนักรบที่กล้าหาญแต่เจ้าหลงผิดไปแล้ว เจ้าใช้พลังของเจ้าในทางที่ผิด ทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น พระศิวะตรัสด้วยเสียงที่ก้องกังวาน กุมภกรรณกัดฟันแน่น เขาไม่ต้องการฟังคำสอนของพระศิวะ เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องแล้ว เขาทำเพื่อปกป้องวงตระกูลของตนเอง ข้าไม่ต้องการฟังคำสอนของเจ้า ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องวงตระกูลของข้ากุมภกรรณ์ตวาดเสียงดัง พระศิวะส่ายพระเศียรด้วยความเสียใจเจ้าช่างดื้อรั้นยิ่งนัก แต่ข้าก็ไม่อาจปล่อยให้เจ้าทำร้ายผู้อื่นต่อไปได้ พระศิวะตรัส พลางยกตรีศูลขึ้นสูงเหนือศีรษะ แสงสีทองอร่ามแผ่ซ่านออกจากตรีศูล ราวกับจะฉีกท้องฟ้าให้ขาดออกจากกัน กุมภกรรณ์รู้สึกถึงพลังอำนาจอันมหาศาลที่แผ่ออกมาจากตรีศูล เขาตระหนักได้ว่าตนเองไม่สามารถต้านทานพลังนี้ได้ เขาพยายามที่จะหลบหนีแต่ก็สายเกินไป ตรีศูลพุ่งเข้าใส่กุมภกรรณ์ด้วยความเร็วเหนือแสง เสียบทะลุร่างของกุมภกรรณ์อย่างจัง กุมภกรรณ์ร้องหวนด้วยความเจ็บปวด ร่างกายของสั่นสะท้านอย่างรุนแรงก่อนที่จะล้มลงสู่พื้นดิน กองทัพของสกันต่างตกตะลึงเมื่อเห็นกุมภกรรณ์ล้มลง พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะมีผู้ใดสามารถเอาชนะกุมภกรรณ์ได้ทศกัณฐ์ทรุดลงนั่งกับพื้นด้วยความสิ้นหวังเขาไม่เชื่อสายตาตนเอง กุมภกรรณ์น้องชายที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาได้สิ้นชีพลงแล้ว พระศิวะลดตรีศูลลง ดวงเนตรทั้งสามยังคงจ้องมองไปยังร่างของกุมภกรรณ์ด้วยความเมตตา การทำลายล้างเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ พระศิวะตรัสด้วยเสียงที่ก้องกังวาน พระพรหมทรงพยักพระพักตร์ด้วยความเห็นด้วย พระศิวะได้ทำหน้าที่ของพระองค์อย่างสมบูรณ์แล้ว การทำลายล้างได้สิ้นสุดลงแล้ว ถึงเวลาแห่งการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แล้ว สงครามทรงลงด้วยชัยชนะของพระศิวะ กองทัพของทศกัณฐ์แตกพ่ายหนีกลับไปยังกรุงลงกา พระศิวะทรงยืนหยัดอยู่บนสมรภูมิอันเงียบสงัด แสงสีทองอร่ามยังคงแผ่ซ่านออกจากพระวรกายของพระองค์ แต่กลับดูอ่อนโยนและอบอุ่นกว่าเดิม พระศิวะทรงหันพระพักตร์ไปยังพระพรหมบนสวรรค์ชั้นฟ้า พระพรหมทรงแย้มพระสรวลให้แก่พระศิวะด้วยความชื่นชม พระศิวะทรงทราบว่า การทำลายล้างในครั้งนี้ได้นำมาซึ่งความสงบสุขและความยุติธรรม พระองค์ได้ทำหน้าที่ของพระองค์อย่างสมบูรณ์แล้ว ถึงเวลาที่พระองค์จะต้องกลับไปยังเขาไกรลาส เพื่อบำเพ็ญบะและรักษาสมดุลแห่งจักรวาลต่อไป พระศิวะทรงหายวับไปจากสมรภูมิ ทิ้งไว้เพียงร่องรอยแห่งการทำลายล้าง และความหวังแห่งการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทศกัณฐ์กลับไปยังกรุงลงกาด้วยความโกรธแค้นและความผิดหวัง เขาไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้ เขาจะต้องหาทางแก้แค้นพระศิวะให้จงได้ แต่ถึงกระนั้นเขาก็รู้ดีว่า การต่อกรกับพระศิวะนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย พระองค์ทรงพลังอำนาจเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ พระพรหมทรงเฝ้ามองทุกสิ่งทุกอย่างจากบนสวรรค์ชั้นฟ้า พระองค์ทรงทราบดีว่า ความขัดแย้งระหว่างทศกัณฐ์และพระศิวะยังไม่สิ้นสุดลงง่ายๆ แต่พระองค์ก็ทรงเชื่อมั่นว่าในที่สุดแล้วความดีจะเอาชนะความชั่วร้าย และความสงบสุขจะกลับคืนสู่จักรวาล พระองค์ทรงภาวนาให้ความรักและความเมตตาแผ่ขยายไปทั่วทุกหนแห่ง และให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข